ลอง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 เอ้ยตัวละครใหม่ลองตัวละครใหม่ใช่ยังไงบ้างเนี่ย ขอรู้ขอรู้ขอรู้ ตียังไงวะเนี่ย เอาวะเอาวะตียังไงวะเนี่ยเอา ทำไมมันไม่เตะ เตะดิ เอาอะไรวะเนี่ยงงวะเฮ้ย เอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยทำอะไรวะเนี่ยเอ้ย เอา เอ้ยอะไรวะเนี่ย เอาปวดหัวเฮ้ยตัวละครนี่ ถอยก่อนวะเฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
Damn.
จะหนึ่ง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Sorry.
ใจเย็นครับ เดี๋ยวเข้าไปช่วย
Just a step too late.
มันไม่เตะให้อะไรวะ เฮ้ย วืดไปหาเพื่อนก่อน วิ่ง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  เออผมอยากสู้อยู่นะนี่นะ